คุณผู้ชมครับ ถ้าเราอยากจัดฟันเพื่อให้มีรอยยิ้มที่สวยงาม แต่ตอนนี้มีฟันผุอยู่ ถ้าอย่างนั้นจะจัดฟันทั้งที่ฟันผุได้หรือไม่ ทันตแพทย์นรัญ จิวังกูลมีคำตอบรออยู่แล้วครับ
ปัญหาเรื่องฟันผุไม่ใช่ข้อห้ามของการจัดฟันนะครับคุณป๊อป แต่ต้องปรึกษาทันตแพทย์เพื่อรักษาในส่วนของฟันผุให้เรียบร้อยก่อน ถ้าต้องการจัดฟันทันตแพทย์จะพิจารณาจากลักษณะฟันว่ามีปัญหาใดบ้างที่จะต้องได้รับการแก้ไข โดยทันตแพทย์จะตรวจและอธิบายปัญหาให้คนไข้ทราบก่อน เพื่อตัดสินใจเลือกทำการรักษาต่อไปนะครับ
แล้วถ้ารักษาฟันผุก่อนจัดฟันจนหายแล้ว แต่พอจัดฟันไปจะกลับมาผุอีกได้ไหมครับ
ได้สิครับคุณป๊อป เพราะฟันผุเป็นปัญหาที่พบบ่อยเป็นอันดับต้นๆของคนที่กำลังจัดฟันเลยล่ะครับ เพราะการติดเครื่องมือจัดฟันอาจทำให้แปรงฟันไม่สะอาดไม่ทั่วถึง ดังนั้นผู้ที่จัดฟันจึงจำเป็นต้องดูแลสุขภาพช่องปากให้มากขึ้นกว่าปกติ ในระหว่างที่จัดฟันและเมื่อรู้ตัวว่าเริ่มมีปัญหาฟันผุควรรีบแจ้งคุณหมอเพื่อแก้ไขด่วนนะครับ ดังนั้นเรื่องของฟันผุไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการจัดฟันเพียงแต่ขั้นตอนของการรักษาของผู้ที่ฟันผุจะมากกว่าคนที่มีสุขภาพฟันดีเป็นทุนเดิม แต่ทั้งหมดสำคัญที่ผู้จัดฟันจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอ หลังจากติดเครื่องมือไปแล้วอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางการรักษาที่คุณหมอได้วางไว้ให้นั่นเองครับคุณป๊อป